โยโยโยสวัสดีครับสมาชิก FC คลึงลูกหนังวันนี้อยู่กับผมเจษฎาเช่นเคยครับแล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงไปทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับเหมือนเดิมครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง 100% วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ @VIPKLN ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์คลิปแรก 3 คู่ไล่เรียงตามเวลาครับไปเริ่มที่เวลา 1 ทุ่มกันก่อนครับฟุตบอลชายซีเกมนะครับนัดที่ 4 ของกลุ่ม B ครับทีมชาติไทยจะเจอกับลาวครับไทยเนี่ยมี 6 แต้มจากการชนะ 2 แพ้ 1 นะครับเกมล่าสุดถล่มกัมพูชามา 5-0 ครับตัวหลักของมาโน่เหมือนเดิมนะครับวีรเทพป้อมพันธ์วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญครับเบนจามินเดวิสข้างหน้าเป็นพาทริกกุสตาฟสันที่ยิงคนเดียว 2 ลูกนัดที่แล้วนะครับแน่นอนเจอกับลาวครับที่มีเพียงแค่แต้มเดียวจากการเสมอ 1 แพ้ 2 ครับเกมล่าสุดไปแพ้มาเลเซียมา 1-3 ครับผลล่าสุดที่เจอกันคือในU23 ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนะครับเมื่อปีที่แล้วไทยถล่ม 3-0 นะครับตามแฮนดิแคปผมมองว่าวันนี้ไทยติดเครื่องแล้วนะครับหลังจากที่ประเดิมสนามด้วยการแพ้ครับแต่ว่าหลังจากนั้น 2 นัดยิง 10 ลูกนะครับดูแล้วเกมรุกทำงานเกมรับก็ดีครับผมว่าวันนี้ 3 ประตูมีแน่ๆยืนพื้นนะครับเชียร์ทีมชาติไทยได้เลยครับขยับไปที่เวลา 5 ทุ่มครึ่งไปที่เกาโชเซราอิตาลีกันบ้างนะครับก็เป็นนัดรองสุดท้ายครับซามโดเรียอันดับ 16 จะเปิดบ้านเจอกับฟิโอเรนติน่าซามโดเรีย 33 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้ลาซิโอไป 0-2 นะครับมาโนโลกัปเบดินี่ยังเจ็บลงไม่ได้ครับตัวหลักโทมัสลินคอนอันโตนิโอคอนเดว่าข้างหน้าเป็นฟรานเชสโกคาปูโตเจอกับฟิโอเรนติน่า 59 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะโรม่า 2-0 นะครับแถมคืนวันนี้โซฟิยานอัมราบัตติดโทษแบนครับแต่ก็ไม่มีปัญหาครับ3แนวรุกนิโคลัสกอนซาเลสชนตองอีโกเน่ข้างหน้าเป็นอาตูคาบราวครับเกมแรกที่เจอกันฟีออเปิดบ้านชนะ 3-1 นะครับแฮนดิแคปเปิดมาให้ฟิโอเรนติน่าบุกมาต่อครับสถานการณ์ล่าสุดซามโดเรียเนี่ยจะว่าไปก็ยังต้องการแต้มนะครับในขณะที่ฟิโอเรนติน่าก็ลุ้นยูโรปาลีกครับอย่างไรก็ตามครับผมว่าเกมนี้ซามโดเรียก็เล่นในบ้านครับไม่ง่ายสำหรับฟิโอเรนติน่าคือฟิออเล่นเยือนก็ไม่ค่อยดีครับดังนั้นโอกาสแบ่งแต้มมีสูงนะครับคู่นี้เชียร์ไปที่ซามโดเรียครับปิดท้ายอีกคู่หนึ่ง 01:45 นะครับเป็นการแข่งขันฟุตบอล เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ครับจะเจอกับลูตันครับเป็นการเพลย์ออฟ ในรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 นะครับเกมแรกเสมอกันมา 1-1 ถือว่าโอกาสยังคงเปิดกว้างครับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เนี่ยตัวหลักมีโจนาธานรัสเซลครับแดนนี่วอร์ดแล้วก็โดอันโฮเมสฝั่งของลูตันก็คู่หน้าเป็นแฮร์รี่กอนิกเล่นกับคาร์มรอนเจอโรมนะครับแน่นอนก่อนเกมเนี่ยเขายกให้ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เป็นต่อครับเอาง่ายๆทีมไหนชนะจะเข้าชิงนะครับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เล่นในบ้านฤดูกาลนี้ค่อนข้างแข็งแกร่งครับเพียงแต่ว่าลูตันเองก็มาดีเหมือนกันครับผมมองว่าเกมนี้น่าจะมีโอกาสจบลงด้วยกันเสมออีกนะครับแล้วต้องไปต่อเวลาครับเอาง่ายๆผมมีความรู้สึกว่าลูตันก็คงจะมาเน้นตั้งรับและสวนกลับมีทีเด็ดจากคาร์มรอนเจอโรมนั้นเชียร์บอลรองอย่างลูตันนะครับผมมองว่าจะไม่แพ้ไปอย่างน้อยใน 90 นาทีครับสรุป 3 ทีมครับชอบไปที่ทีมชาติไทย ซามพ์โดเรียและลูตันทาวน์นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ขอทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย